ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นอันตรายต่อชาติเป็นการลดสถานะการคุ้มครองของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการมุ่งหวังให้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองบ่อนทำลายมีเจตนานำไปสู่การล้มล้างการปกครองจึงสั่งให้หยุดการกระทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนแบมและทานตะวันตัวตุลานนท์
เวรกรรม
จะไปถามคุณทิมพิธาค่ะว่า
ตามทันกันในชาตินี
คุณทิมพิธา และพรรคก้าวไกล้ มีนโยบายที่จะ
คิดดูให้
ยกเลิกม
ด
หนึ่งหนึ่งสองหรือแก้ไขค่ะ
ีใครจะก่อกรรมทำเข็น
เราจะมาฟังกันค่ะ
ก่อกรรมเช้า
ตบมือดังๆให้น้องตะวันน้องแบมหน่อยแล้ว
ได้รับลงทันตอนเย็น
ดีใจนะครับที่ได้เห็นสองคนนี้ออกมาแล้ว
อยากให้โลกได้เห็นความเป็นลิขิตแห่งกรรม
ขอทำตัวเลยได้ไหม
สามคำจำไว้กรรมลิขิต ให้ชีวิตไม่ขึ้นสู
ตอนนี้
งและตกต่ำใครเคยทำดี
ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่า
กรรมดี
ยกเลิก
ย่อมช่วยหนุนนำ
แต่
ใครเคยก่อกรรมทำเวรไว
แต่ผมต้องขอพูดน้องทั้งสอง ว่าขอให้ผมแก้ไข
้ กรรมลิขิต